สวัสดีชาวว่าวทุกท่านครับผม วันนี้ว่างครับ ก็เลยได้มีเวลามาปะว่าว สูตรเก่าแล้วครับ ถุงปกติเซเว่นนะครับผม ก็เป็นว่าวจุฬาแฟนซีภาคกลางนะครับ ขนาด หกสิบ เซนติเมตรนะครับ อ้าว ปะ ว่าปะเห็นลมดอก โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ไอ้เขียวๆข้างล่างอ่ะ ก็ย้อนหน้าฝนแหละครับ ชุ่มชื่นสบายตาดี โอเค ไปทดลองกันครับ
มาเทสว่าวครับมื้อนี้ เป็นเรื่องปกติของการเทสว่าวนะครับผม ตัวนี้เป็นว่าวจุฬาแฟนซีภาคกลางนะครับ ขนาด หกสิบ เซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้จะพิเศษกว่าเขาอยู่นิดนึงนะครับ คือว่าถุงไม้มันสิบ่ค่อยยับคือเขา มันก็เบิ่งละเอียดละเอียดกว่าเขานิดนึงนะ มื้อนี้เป็นลมอยู่หนักลมอืม ลมดีครับ เบิ่งจะโมหรือจะจ่า มาลองกัน โอเค สาม สอง หนึ่ง ไปลมแห้งอยู่ครับ ค่อนข้างแห้งเลยล่ะ อืมน่าจะเป็นลมหัวฝนแล้วครับ แต่ว่าฝนบ่ทันมา ว่าวจุฬาแฟนซีภาคกลางนะครับ ขนาด หกสิบ เซนติเมตร ก็จะดื้อๆแน่ล่ะถ้าเจอลมแห้งเนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวจะได้สู้กันจักหน่อย เบิ่งอาการก่อน อืม อ่า เจอลมแห้ง อ้าว อ้าว หมุน อืม ได้เบิ่งอาการมันแล้ว อืม เอา สู้บักลาสู้ ภาษาล้นเนี่ย อืม อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวสู้กันมาจักหน่อยกัน ว่าวจุฬาแฟนซีภาคกลางนะครับ ขนาด หกสิบ เซนติเมตร โอเค เอา เอา อืม อืม เอา เอาจะอยู่หรือจะไป อืม เอาเอา เอา อยู่บ่ เออ อยู่อยู่ <laughs> ของแท้บักหลาของแท้ โอเคครับผม มาเบิ่งครับ สาวฮอดมือปะ ขี้ดื้อปานนี้บ่น่าสิฮอด ไกลมาแล้ว เข้ามาแล้ว ฮอดบ่น้อ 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 มันดื้อบ่ได้เป็นนาบ่เป็นตาจะฮอด ลองเบิ่ง นั่นนั่น บ่เป็นตาฮอด เอาเอาดื้อแท้